สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพ้อกับแอด สายๆครับผม มื้อนี้ก็วันที่28แล้วครับ28 มีนาคม 2566 ครับผม อีก4มื้อ อีก4วันเท่านั้นครับผม จ่อมือจ่อเว้นเข้ามาแล้วครับหลุดระทึกตอนนี้นะครับ แต่สำหรับแนวทางตัวเลข แอดก็ได้ ลงให้เบิ่ง นะครับหลายต่อหลายสำนักนะครับเนาะ กะ ในส่วนคลิปนี้ มีแนวทางตัวเลขของคุณแม่ฝันแม่นครับผม คุณแม่ฝันแม่น ซึ่งแอดกะ บ่ได้นำลงเสนอมาประมาณ3น่าจะ3งวดได้แล้วครับ นะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับแนวทางตัวเลขของคุณแม่ฝันแม่นเพิ่นกะ ถือว่า แม่น นะครับถือว่าแม่น แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ แม่เพิ่น ค่อนข้างที่จะฝันติดต่อกันแล้วก็ฝัน หลายอย่างนะครับ แอดก็เลย ฟังเบิ่งแล้วมันตีเป็นเลขค่อนข้างที่จะยาก แล้วมันก็ หลายฝันมันก็หลายโตครับ แอดก็เลย หยุดการนำเสนอไปพักหนึ่ง นะครับ แต่ว่า งวดนี้ครับผม เพิ่นฝัน ฟังมึงแล้วน่าสนใจ แอดว่า แล้วก็เป็นตัวเลขที่ตีง่ายๆเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมีโอกาสที่จะมาครับ ก็เลยอดบ่ได้ครับ บะงวดนี้ ขอเว้าสู่ FC ฟังจักหน่อยครับผม นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นครับผม คลิปนี้แอดจะให้เบิ่งตัวเลข หลายๆสำนักก่อนครับผม นะครับ ที่แอดเอานำลงเสนอไปแล้วเนาะ อาจจะได้ ทบทวนไปนำครับ เอาตัวนี้เริ่มจากตัวเลขของแอดเองครับผมตัวเลขของแอดเองที่ นำเสนอไปน่าจะเป็นคลิปแรกมั้งครับ สำหรับงวดนี้ครับผม นะครับ เลขเด่น4สูตรของแอดครับ สูตรที่1นี่มี4กับ8นะครับแล้วก็สูตรที่2มี5สูตรที่3มี0ครับ สำหรับงวดนี้ครับตัวเลขที่ชอบมากที่สุดคือเลข5ครับ นะครับ งวดที่ผ่านมา เลข7นะครับ งวดที่ผ่านมานั่นแอดมัก7แห้ง นะครับแต่ว่าเลข7นั้นได้จากสูตรที่3ครับ แต่ว่าสำหรับงวดนี้ครับ นึกชอบเลข5นะครับ กะพอๆกันล่ะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนไปทั้งเลข5หลายกว่าจากหน่อยนึงครับ นะครับแล้วก็ตัวที่แอดเล่งอยู่ตอนนี้คือ05ครับ05นะครับให้ว่าจับคู่2ตัวนี้เลยครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งครับเลข0เนี่ย มันก็อยู่ในสูตรหลัก10บน4ตัวครับผม แอดก็เลยจับเลข05ให้เป็นตัวเด่นเลยสำหรับงวดนี้ นะครับ เป็นตัวเด่นสำหรับงวดนี้ อีกอย่างหนึ่งครับ งวดที่ผ่านมาแอดฝันได้ตัวเลข150มันบ่ออก150ครับผม เป็นตัวที่แอดจัดหนักงวดที่ผ่านมาครับ150นี่ครับ นะครับ หลายต่อหลายงวดครับ จังงวด55เนี่ยครับมันบ่ออกในงวดที่ฝันครับแต่ว่ามันออกงวดที่ผ่านมาครับ งวดต่อมามันมาออกงวดต่อมา แอดก็เลยคิดว่าบ้า มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับ150เนี่ย นะครับแอดก็เลยจับเด่นมาเลย05เป็นตัวที่ชอบสำหรับงวดนี้นะครับแต่ว่ามีหลายๆ กา05บ่แห้งครับงวดนี้05บ่แห้ง แต่ว่าเลข15กลับมาแรงนะครับงวดนี้บ่ฮู้ว่ามาแตาไสครับ เลข15ตัวทักหน้านี่ บ่แน่ใจว่าดังมาแตาไส เพิ่งจะรู้วันนี้ครับ ที่ฮู้ว่า15มาแห้งเพราะว่าตอนนี้15ครับอันแล้วครับผม15อันแล้วนะครับก็เลยบ่ฮู้ว่า มาจะทางใด นะครับ อ่ะนี่เป็นเลขของแอดครับผม แล้วก็อาจารย์ไข่ครับ นี่เป็นตัวเลขของอาจารย์ไข่ล่าสุดครับผม นี่579 589แล้วก็93นะครับณตอนนี้ครับเลขอาจารย์ไข่มีอยู่ซ้ำนี้ครับผม ในส่วนของป้าดวงเฮงครับผม ป้าดวงเฮงล่าสุดมื้อนี้สอบถามไปนะครับ ยังบ่ทันได้ฝันอีกครับแปลกมากๆงวดนี้ป้าดวงเฮงฝันหน่อยครับหลังจากที่งวดที่ หลายๆงวดที่ผ่านมาครับ เพิ่นจะฝันติดต่อกันติดต่อกันติดต่อกันครับแต่งวดนี้ฝันหน่อยมากๆครับ แต่ว่าสำคัญนี่ครับเลขวิ่งป้าดวงเฮงนี่ครับ เป็นเลขสายใน เลขวิ่งสายในก็ว่าได้นะครับ คนรู้จักนะครับจากทางภาคกลางพุ่นล่ะครับ ไหมานะครับ เพิ่นเป็น คือเพิ่นจะเป็นสายวิ่งโดยเฉพาะ <laughs> ไก่ นะครับ ป้าดงเฮงให้275 279นะครับแล้วก็แยกออกมาเป็น72 75 79แล้วก็77นะครับนี่คือของป้าดงเฮงล่าสุดครับ มาดูอาจารย์เล่สั่งลุยครับผม อาจารย์เล่สั่งลุยครับเนื่องจากเพิ่นเขาติดต่อกันมาหลายงวดครับ วันนี้ FC ติดตามมา ถามหาหลายต่อหลายหลายต่อหลายท่านครับผม อาจารย์เล่สั่งลุยนะครับ2งวดติดต่อกันแล้วครับที่เลขออกตัวตัดครับงวดนี้ตัด77 78แล้วก็88ครับ ให้เอาไปพิจารณาได้ครับตัวตัดนี่จะตัดแม่นถึง3งวดติดได้บ่ <laughs> ตัดแม่นในที่นี้คือตัดแล้วออกครับผม ตัดตัวไหนออกตัวนั้น นะครับ ส่วนตัววงกลมแดงๆเนี่ยคือตัวเน้นครับ นะครับ เน้นบนตรงๆครับผมสูตรของอาจารย์เล่สั่งลุยครับผม นะครับมีหนึ่งหาคือกันครับมีเลขดังคือกัน อาจารย์เล่สั่งลุย นะครับ ตัวเลขฝากจากพ่อเซียนเฮี้ยวครับ นะครับ FC พ่อเซียนเฮี้ยว เพิ่น ได้3ตัว2งวดติดแล้วครับงวดที่ผ่านมานี่ว่า873ตรงๆนะครับได้873ตรงๆนะครับงวดนี้เพิ่นให้094มาครับ นะครับ094มานะครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามีบางงวดที่มันขึ้นแต้มลดแต้มครับ แกก็เลยว่าเอ๊ะมันจะเป็น095เป็นไปได้บ่หรือจะเป็น093จังซี่ครับ แต่ว่านี่แหละครับตัวเน้นๆเลย094นะครับฝากจากพ่อเซียนเฮียวครับ แต่ว่าพ่อเซียนเฮียวเพิ่นว่าถ้า09กับ94เนี่ยเพิ่นมักไปทั้งล่างครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันต่อไปครับว่าจะเป็นจังไดเนาะ ครับต่อไปมาเบิ่งในส่วนของเส้นขาชัยภูมิครับผม เซียนขาชัยภูมิครับ งวด652เพิ่นให้มา952ครับ เรียกว่า3ตัวแตกกะว่าได้คือกันครับผม ส่วนงวดที่ผ่านมาครับ ให้ล่าง73กับ43ครับผมออก73ทั้งบนทั้งล่างครับผม งวดนี้ครับปูให้มา874ครับกับ425ครับ ในส่วนล่างครับ57กับ78ครับ สองตัวนี้นี่ปูเขียนให้แดงจึงครึ่งเลยครับ แดงจึงครึ่งเลยนะครับ เสี่ยงขาเพิ่นเอาไปเสี่ยงความฝันครับผมฝันว่า ถูกเอาไปยิ่งเป่าครับ เพิ่นก็เลยมั่นใจมากว่าเลขงวดนี้นี่เซียนขาชัยภูมินะครับ ถูกแล้วล่ะเพิ่นว่าถูกแล้วล่ะเลขเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจมากงวดนี้ครับ จับ ใส่ ไม้คล้ายๆกับใส่ไม้กางเขนครับมัดมือใส่แล้วก็ ตึงขาไว้ แล้วก็ยิ่งเป่าครับ เพิ่นก็เลยว่างวดนี้น่าจะเข้าเต็มๆนี่คือในความคิดของเพิ่นครับเพิ่นก็มั่นใจมากๆนะครับ อ่ะมานี่ค่ะ มาในส่วนตัวเลขของคุณแม่ฝันแม่นครับผม คุณแม่ฝันแม่น ความฝันเพิ่นฝันว่า ไม่แน่ใจว่าไปหยังคือกันครับไปทงไปท่าพุ่นละไปพ่อ บวกน้องครับน้องน้อยๆบวก ภาษาอีสานเอิ่นว่าบวกครับคล้ายๆกับเวลาที่ควายมันนอน เกือกกิ่งในโคนนะครับแล้วมันจะเป็นบวกครับนั่นแหละ น้องน้ำน้อยๆครับไปอยู่ใกล้ๆครับบ้านนี้ ปิงคักมาจังใดครับบ่ได้ลงน้ำแต่ปิงกัดครับ กัดขาตัวนึงครับ กัดต้นขาหนึ่งตัว กัดอยู่ตรงหน้าอกใต้ราวนมหน่อยอีกหนึ่งตัว นะครับ ปิงกัดสองตัวครับ ก็เลยดึงตัวอยู่ ก็เลยดึงออกครับ ดึงออกดึงออกดึงออกตกลงไป ไต่ลงน้ำครับบาดนี้ หลังจากตกลงไปแล้วไต่ลงน้ำแต่ว่าไต่ลงน้ำแค่ตัวเดียว นะครับไต่ลงน้ำหนึ่งตัว ที่แปลกครับ บ่ได้ลงน้ำแต่ไม่ปิ่งมากัด นะครับบ่ฮู้ว่ามันขึ้นมากัดได้จังใด หลังจากนั้นครับที่แปลกกว่านั้นคือ หลังจากที่เอามันออกได้แล้วมันไต่ลงน้ำไต่ลงน้ำบ่พอครับ ไต่ครับขึ้นมาทั้งบกอีกครับผม ก็แปลกคือกันครับ ไต่ลงน้ำเสร็จ กระดึบกระดึบกระดึบลงไปเสร็จบัดนี้ก็กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาเห็นไหม แต่ว่าแค่ตัวเดียวนี่ครับ ที่มันเห็นแบบนี้ เป็นฝันที่แปลกๆครับแอดก็เลยคิดว่ามัน เป็นแต่เป็นตัวเลขครับก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนี่แหละแต่ว่ายังบ่ได้จบครับผมหลังจากนั้นเพิ่นไปต่อ พันไปพ่อ บักแตงโมครับบักแตงโมครับผมแตงโมหน่วยไงพี่ครับ2หน่วยครับผม แตงโม2ลูกนะครับ อยู่ต้นนี่ครับมีเครือมันเครือแตงโม แต่ว่า มีอยู่2ลูก ลูกใหญ่มาก นะครับ ว่างนอนคูลูอยู่หั่นละครับ เลี้ยงกันอยู่2ลูกครับแตงโมใหญ่ๆบานนี้ บ่ฮู้อีหยังมีอีหยังอย่างหนึ่งตกปุ๊กลงมาครับ ทุบแตงโมแตกทั้ง2ลูกครับ ปักแตงโมนี่ครับ หน่วยซ้ำกัน นะครับลูกกลมๆเนี่ยลูกเท่าๆกัน แล้วก็ โดนทุบแตกทั้ง2ลูก มันก็ แต่ว่าบ่ได้กินครับบ่ได้กินหมักแตงโม นะครับเห็นแค่นั้นครับ นะครับนั่นก็คือ จบครับความฝัน <laughs> แกก็เลยมานั่งพิจารณาลองเบิ่งนะครับเนาะมา เอ๊ะแม่เราจะ คิดว่าจะตีตัวเลขตัวไหนนะแต่ว่ามันตีเลขง่ายๆครับผม แกไปเปิดทำนายฝันเบิ่งก่อนครับ ตัวเลขในทำนายฝันน่ะ มันจะมีเลข 55กับ28ที่แล้วก็58ครับ ในส่วนของเลข ที่ปิงกัดนะครับ มี55 28แล้วก็58ครับที่เป็นเลข2ตัวแล้วก็เลข3ตัว จะมี855นี่ครับ นี่คือเปิดตามทำนายฝันมี55 28 58นะครับเรามีเลข3ตัวคือ855 857แล้วก็8 568นี่คือจาก ทำนายฝัน ที่ว่าปิ่งกัดครับ นะครับ แอดก็เลยว่าบ้าเลข ปิง2ตัวนี่ก็ตีง่ายๆเลยคือ28ครับ ถ้าตีตามความฝันเนาะก็28นะครับส่วนบักโม่2หน่วยก็ต้อง20ครับผม แตงโม2ลูกเนี่ยเป็นได้ 00ก็ได้คือกันครับ แตงโม2ลูกลูกเท่าๆกัน นะครับเป็น20หรือ00ก็ได้คือกันนะครับ แต่ส่วนปิ่ง2ตัวเนี่ยถ้าตีจากความฝันเนี่ย ก็จะเป็น28มือเป็น5 528ก็ได้ครับ เพราะว่าเอามือจับออกมือดึงออก528ก็เป็นไปได้คือกัน นะครับอันนี้ก็คือตัวเลขของคุณแม่ฝันแม่นครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลอง เอาไป พิจารณาเบิ่งครับ แอดคิดว่า หลายๆท่านน่าจะตีคือกัน นะครับบ่น่าจะเห็นต่างไปจากนี้ หรือว่าถ้ามีท่านใดเห็นต่างเนี่ย ลองซอยกันตีลองมองดูครับ ปิงนี่มัน2ตัวอยู่แล้วครับ แต่ว่าหลังจากที่ดึงออกเสร็จแล้วเนี่ย มันไต่ลงน้ำ แค่ตัวเดียวครับไต่ลงน้ำ ไต่ลงน้ำเสร็จ แล้วมันไต่ขึ้นมาทั้งบกอีกครับ นี่แหละเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันแปลกครับ แต่ว่าถ้าแอดตีง่ายๆเลยคือ28ครับแล้วก็เต็งโม2ลูกก็20นะครับ อ่ะนี่เนาะก็เอามาเว้าสู่กันฟังครับผมนะครับหาเทือ มีโชคนำกัน นะครับหาเทืองวดนี้แม่เราฝันแม่นนะครับเพราะว่า ใกล้มือใกล้เว้นเลขสิออกแล้วเนี่ยงวดนี้ฝันหน่อยแล้วฝันก็เป็นความฝันที่น่าสนใจน่าจะเป็นตัวเลข แล้วก็ตีบ่ยาก นะครับแอดก็เลยเอามานำเสนอสู่ฟังเนี่ยแหละครับ เอาจังไรก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับแล้วก็ ขอบคุณหลายๆครับผมที่ ติดตามรับฟังมา18 นาทีแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับนั่นแหละวันที่1นะครับเนาะ เดี๋ยวสิออกตัวไหนก็คงจะรู้กันมื้อนั้นครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม